หอย เมื่อหอยกับปูมาเจอกันพี่น้องเลย นี่หอยค่ะ หอยหอย อึบ ตัวบักใหญ่ เบิ่งปูบัดนี้พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ปูนาปูนา อึบ มานี่มานี่ ขอดูตัวหน่อย ไม่ทำอะไรหรอก เอ้าไปแล้ว เพิ่นน้องมนน้ำไปแล้วพุ่นนะ กล้ามใหญ่เลย มาโชว์ตัวเนี่ยเร็ว เห็นปะคะ หยิบให้นะ เฮ้ยเพิ่นมาหลอกค่ะ นี่พี่น้อง ว้า โอ้ ปูกล้ามบักใหญ่ แต่ว่าบ่เอาเพิ่นดอก บ่หลายแต่กี้หลายนี่เขามาอั่น ตัดอันนั้นไหม เอิ้นอีหยัง มากัดกอเข่าไหมคะพี่น้องเนี่ยเนี่ยกล้ามใหญ่ๆเนี่ย